Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday dear La-or. Happy birthday to me. จ้า สาว 70 เลยจ้ะเด้อ 18 ธันวาคม 2566 2023 แล้วก็มาฉลองวันเกิดเดิน เดิน เดินเด้อ เดินกับหมู่ เดินกับหมู่ หมู่พาเดิน 5-6 กิโลเจ้าเอ้ย <laughs> ฉลอง 70 ปี มื้อนี้มึงดูพุ่นน่ะ ทุกผู้ทุกคนก็แฮปปี้กันเนาะ ข้อยก็แฮปปี้เนาะ เอา ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ข้อยนำเด้อ Happy birthday เด้อละ ดีจ้า สาว 70 จ้ะ มื้อนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2566 2023 อายุครบ 70 ปีแล้วจ้าเด้อ ก็มาฉลองปีเกิด 70 ปี ครบ 70 ปี ฉลองโดยการเดินเจ้าเอ้ย 5-6 กิโล <laughs> อยู่ในเขตแดนระหว่างเยอรมนีกับสวิตเซอร์แลนด์ เนี่ย ป่า เป็นป่า เป็นเขา แล้วก็ได้มาใช้ชีวิตกันนี่ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน Happy birthday to me เด้อจ้าเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า Nordic walking, Nordic walking, Nordic walking, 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 walking in dem Wald. เธออยู่ไหน จะต้องไปหา อยู่ไกลนักหนาแม้ขอบฟ้าบัง คิดถึงเธออยู่ ไม่เคยคิดชัง ใจเรายังคิดถึงกันทุกวันคืน Sind wir อยู่ไหน Wo ist sind wir? Wo ist Angelia? Wo ist alles im Wald? <laughs> Alles im Wald. Alles im Wald. Ha, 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 ha. Im Wald. Nordic walking.
Corona.